สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่ริมโขงวัดไทยนะครับพี่น้อง นี่เป็นถ้ำพญานาควัดไทยนะครับ เอามาชมพระอาทิตย์ยามแลงนะพี่น้องเนาะ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ จะตกดินทางฝั่งลาวทางพู้นนะครับ พี่น้อง นี่สวยงามนะครับ ริมโขงบ้านเรานะครับ ริมโขงบ้านเรา นะ แวบ ทางนี้ก็เป็นแปลงดอกไม้นะครับ เดี๋ยวจะได้อีกเดือน อีกสักหน่อยก็จะได้เห็น นี่ มีจิตอาสามาปลูกไว้นะครับ แปลงดอกไม้นี่ เป็นแปลงเป็นแปลงอยู่เนาะ อ่ะ อากาศดีๆ นะครับ อากาศดีๆ เดินชมแม่น้ำโขงจ้านะครับ โอ้ งามงามงาม นี่หลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นท่าน้ำวัดไทยนะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้ตอนลอยกระทงเนาะ บัดนี้ก็ลงมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปชมบรรยากาศริมโขง โอ้ย งามงามงาม นี่ ก่อนตะวันจะลับลาขอบฟ้านะครับ โอ้ มีคุณเณร คุณเณร เดี๋ยวนะ เอาย่างขึ้นย่างลงมันก็เลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวขอชมวิวบ้างนะครับ โอ้ย งามงามงาม สวยๆ โอ้ แต่บ่ลงไปดอกพี่น้อง เอ้า นี่แหละ นี่แหละ นี่ ตรงนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่ ที่ริมโขง เมืองพลพิสัยบ้านเฮานะครับ โอ้ เอา ไหนๆ ก็ลงมาแล้ว <laughs> อึบอึบ ลงแพลงโป๊ะนี่เลย โอ้ สวยมากเลยนะครับ นี่ ได้เห็นพญานาคด้านนี้นะครับ น่ามา น้ำไหลเชี่ยวนะครับ แล้วก็น้ำโขงนี่เริ่มออกสีใสขึ้นนะครับ มันบ่ขุ่นคือตอนน้ำขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้น้ำโขงจะใสนะครับ
น้ำโขงงาม
จ้า น้ำโขงงามนะครับช่วงนี้
จ้า น้ำโขงใสติ่งหลิงเลย ปานน้ำ
จ้า ช่วงนี้นะ
แห้งเฮาเนาะ
ช่วงนี้น้ำโขงใสครับ ตรงนี้งามงามงาม
โอ้ มื้อนั้นเพิ่นมาหลาย หลุดลงไปเลย
จ้า โอ้ มันรับน้ำหนัก น้ำมันลงน้ำหน่อยพี่
เต็มหมดเลย พวกหนูดึงขึ้นไปพุ่น
จ้า
ปูมาลงทางนั้น หนุ่ยเลย
จ้า
ต้องเอาลวดมาดึงไว้ ตอกเป๊กขึ้นเรื่อยๆ ดึงตัวนี้ไว้ยังสิได้
จ้า นี่พระอาทิตย์ก็จะตกทางโน้นนะครับ โอ้ย สวยสวยสวย
ขอน้ำปูกัน
จ้า
เอาไปใส่ดอกไม้ดอกนี้ให้ขายมันหมานปูเอ้ย
จ้า
งวดสิมาบ่ถึงนี่แหละ ช่วงมาให้ถืกหลายๆ เลย งวดสิมานี่ งวดวันที่ 16 นี่
จ้า เอา
ตรงแม่ปูเอ้ย
สำบายดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่ริมโขงนะครับ นี่เห็นทางเทิงจะเป็นพญานาคองค์ใหญ่เนาะ จะเป็นถ้ำพญานาควัดไทยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมโขงโพนพิสัยเลยนะครับ ลงมาแพลงมาโปะนี่ข้างล่างเลยนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีๆ นะครับ มาชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ จะตกไปแล้วเนาะ เพิ่นจะตกไปทางฝั่งลาวทางพุ้นนะครับ โอ้ มาโศกันเรื่องเลขพี่น้อง คือออกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้จะเป็นแบบว่าออกเลขเบิ้ลเบิ้ล ออกเลขตองตองแน่เนาะ จะเป็น 994 ว่าซั่น โอ้ วันนี้ละ 84 นะครับ โอ้ย เฮากะซื้อ 93 กับ 74 พี่น้อง เอา ดักทางใดก็บ่ถืก บ่ถืกเลขหลายงวดแล้วนะฮะ บ่แม่น อาจารย์บ่แม่นแล้วเด้อ <laughs> เอา อ่ะ ชมบรรยากาศสบายๆ ริมโขงบ้านเรานะครับ นี่งามๆ นะพี่น้องเนาะ เออ จ้า ฝากบอกข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าโพนพิสัยบ้านเฮาเนี่ย เฮามีคลินิกสัตวแพทย์เปิดใหม่นะครับ อยู่ตรงบ้านดอนโพเนาะ นราทิพย์สัตวแพทย์นะครับ พี่น้อง จะเป็นคลินิกที่กำลังจะเปิดเป็นทางการเนาะ เร็วๆ นี้นะครับ แต่ว่าหรือว่าตอนนี้ถ้ามีสัตว์ป่วยอหย่างกะ น้องหมาน้องแมวป่วยก็ไปปรึกษาเพิ่นได้นะครับ พี่น้อง เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเนาะนะครับ อ่ะ อยู่ที่เลยไปทางโพนพิสัยเฝ้าไร่นะครับ พี่น้อง บ้านดอนโพเนาะ ตรงไปประมาณ 250 เมตรนะครับ พี่น้อง ตึกอยู่ซ้าย อยู่ขวามือนะครับ นี่บรรยากาศงามๆ พี่น้อง นี่สวยมากเลยนะครับ ขอบคุณนราทิพย์สัตวแพทย์นะครับ เพิ่นกลับมาสนับสนุนเพจของเฮานะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับ อยากได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆ เนาะ โต๊ะ ตู้ เตียง ผ้าม่าน แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้เย็น ตู้แช่ เตาปิ้ง โอ้ มีทุกอย่างนะครับ ไปสอบถามได้ที่ร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะครับ อยู่ใกล้ๆ กับสามแยกเวียงฟ้าบ้านเรานะครับ แล้วก็ร้านผ้าม่านเพิ่นนี่จะอยู่หน้าอำเภอนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ อยากได้ทองคำแท้ๆลายใหม่ๆจากเยาวราชคิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับอยู่เยื้องๆกับบขส.พลพิสัยนะครับนี่ ขอบคุณห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำนะครับพี่น้องอยู่ที่ห้างบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับแต่มีทองคำสวยๆลายใหม่ๆจากเยาวราชเช่นกันนะครับพี่น้องซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำในราคาพิเศษเลยนะครับคิดถึง อยากได้ไปคำเกี่ยวเข่าหรือว่าปิดร้านเลิกดึกเลิกค่ำก็ไปได้เลยนะฮะห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำอยู่ที่ห้างบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับปิด1ทุ่มนะครับเปิด9โมงเช้าปิด1ทุ่มครับปิดค่ำนะครับช่วงนี้มันมืดเร็วนะพี่น้องเอา แล้วก็ขอบพระคุณนะครับร้าน NT Tattoo นะจ๊ะ เสริมสวยครบวงจรจ้าแล้วก็ทำเล็บถาวรนะครับต่อขนตาถาวรสักคิ้วถาวรจ้าแล้วก็ สัก แฟชั่นสักลายมงคลโดยช่างนัดพลพิสัยแล้วก็ช่างติ๋วคิ้วสวยนะครับขอบพระคุณนะครับ นี่เอาเมืองรอบๆรอบๆเนาะจ้า ขอบพระคุณร้านฮักนะภูกระแตนะครับนี่ จะอยู่ที่ เนินภูกระแตนะพี่น้องเนาะจ้านะครับแล้วก็ ผ่านด่านภูกระแตไปลงไป ซ้ายมือนะครับพี่น้องจะมีป้ายบอกอยู่นะข้างหน้าภูกระแตหมูกระทะราคาเพียง139 บาทนะครับแล้วก็ มีซีฟู้ดด้วยนะครับว้ามีน้ำพุตรงนี้ <laughs> เพิ่นเปิดอันนั้น เพิ่นเปิดพญานาคน้ำพญานาคทั้งเทิงนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมน้ำพุพญานาคนะครับเอา ขอบพระคุณด้วยนะครับพักน้ำภูกระแตนะจ๊ะฝากไปด้วยจ้าบุฟเฟ่139 บาทนะครับแล้วก็มีซีฟู้ดด้วยนะครับขอบคุณนะครับนี่โอ้ย เอา ขึ้นก่อนพี่น้อง มันจะเริ่มเย็นๆแล้วจ้ะอากาศยังบ่หนาวหลายนะครับพลพิสัย นี่นะครับ ชมวิวไปด้วย <laughs> เอาช่วงนี้กำลังเดินขึ้นบันไดนะครับนี่เพิ่นเปิดน้ำพุนะครับจะเป็นน้ำตกลงมานี่น้ำพุนะครับจากปากพญานาคเนาะนี่นะครับ สวยๆสวยๆ โอ้ก็เลยเป็นน้ำตกลงมานะครับนี่สวยงามสวยงาม จ้าแล้วก็ขอบคุณร้านดีดสดิ้งยำแซบนะคะจะเป็นร้านใหม่ล่าสุดแซบๆอยู่ที่อุดรธานีนะครับพี่น้องหลังโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะครับอ่ะดีดสดิ้งยำแซบนะครับใกล้ๆกับโอชิเนะอุดรธานีนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกเมนูแซบๆดีดสดิ้งนะครับดีดสดิ้งยำแซบจ้า นี่เอาห้องเมืองทางนี้ก็ได้ทางนั้นเปียกนะครับ แล้ว ก็ขอบพระคุณร้านเจ๊พรนะครับลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยจ้าอยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับมีผลิตภัณฑ์ใหม่เยอะแยะเลยตอนนี้มี ปูอัดจ้อปูอัดนะครับจ้อหมูนะครับนี่ แล้วก็น้ำเต้าหู้น้ำฟักทองแซ่บๆนะครับ ได้ยินเสียงน้ำมาพี่น้องนี่มันน้ำมันตกลงมานี่ แล้วก็ขอบพระคุณประหยัดยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองราคาพิเศษนะครับพี่น้องมีรถมือสองสภาพดีๆจากกรุงเทพเลยนะครับคิดถึงประหยัดยนต์นะครับอ่ะไปสอบถามลองขับแล้วก็ไปชมรถสวยๆกันได้นะครับพี่น้องพิกัดอยู่ที่ใกล้ๆกับปตท.บ้านถิ่นดุงนะครับฝากไปด้วยนะครับผู้สนับสนุนเพจนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากโฆษณาประชาสัมพันธ์กิจการร้านค้าหรือสินค้าต่างๆก็ติดต่อมาได้นะครับพี่น้องราคาเพียง500 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็แอดมินจะไปถ่ายคลิปให้นะครับ แล้วก็จะถือว่าเป็นผู้สนับสนุนเพจนะครับในราคาพิเศษนะครับพี่น้องขอบพระคุณนะครับ <laughs> มันยางขึ้นยางลงจ้ามันก็เลยหลายตาในจักหน่อย <laughs> อ้าว ว่างๆเจอกันใหม่จ้าอันนี้นานๆทีจะได้ไลฟ์สดนะครับพี่น้องขอบพระคุณที่ติดตามกันนะครับอากาศกำลังเย็นสบายบ่หนาวนะครับบ้านเฮานะครับเนาะ จ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย